และสมมติว่าท่านสมัครผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงวงเงินขึ้นมานะครับ ว่าท่านได้รับเท่าไหร่นะครับ ส่วนวงเงินที่จะได้รับนะครับ ก็อยู่ที่การตรวจสอบของระบบนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะได้ไม่เท่ากันนะครับ เมื่อเราเห็นวงเงินแบบนี้แล้วนะครับ และต้องการจะเบิกออกมาเป็นเงินสดนะครับ ก็ให้มาแตะที่ตรงนี้นะครับคำว่าเบิกเงินสดนะครับ ตรงนี้นะครับก็เรากรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ ซึ่งขั้นต่ำของการเบิกนะครับก็คือ 300 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกรอกไปที่ 100,000 บาทนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ เมื่อเรามาอยู่ในหน้านี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราต้องการจะแบ่งชำระกี่เดือนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 2 เดือนไล่ขึ้นไปจนถึง 36 เดือนนะครับ โดยดอกเบี้ยนะครับจะอยู่ที่ 25%ต่อปีนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราต้องการจะแบ่งชำระกี่เดือนนะครับ สมมุติว่าเราทำเรื่องขอเบิกเงินสดออกมานะครับ เงินเนี่ยก็จะมาอยู่ใน True Money Wallet ตรงนี้นะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ และวงเงินที่เราขอเบิกนะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการจะโอนเงินออกไปที่บัญชีธนาคารอื่น ๆ เพื่อจะกดออกมาเป็นเงินสด